ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ แม่มันจะหอมฉุย เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วนั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ <laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย นี่บ้าหรือเปล่าฮะ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้ อย่าดีกว่าไอ้น้อง ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆ นี่เองบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นี่บ้าหรือเปล่าฮะ มีอีกไหมไอ้งามไส้ น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้ อย่าดีกว่าไอ้น้อง พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>